ล็อก3536ครับมาได้เลย เดี๋ยวรอสักพักก่อน เลยนะครับนี่มันฝรั่ง ร้อนๆเลยนะครับตัวนี้ นี่ ครับมาถ่ายพี่เอิร์ธหน่อย
น้ำ
<laughs> นี่แม่ค้า นี่ <laughs> ลอง
น้ำมันใสมากเลยค่ะน้ำมันใหม่เลย
น้ำมันใสได้ใหม่ๆครับ
ลงทีสองกระทะเลยค่ะ
นี่
ร้านเดียวกับมีนบุรีนะคะที่ลงใน
อ๋อเหรอ
YouTube อ่ะ
อ๋อ
อ๋อร้านเดียว
แต่ว่าวันนี้แยกไปขายลอยกระทง
อ๋อเหรออ๋อ
อ๋อค่ะ อีกสาขาหนึ่งอยู่มีนบุรีตลาดมีนบุรี
สาขาหนึ่ง มีนบุรีตลาดมีนเลยใช่ไหมครับพี่อ๋อโอเค
ใช่ ที่ว่า YouTube เพิ่งไปขายเลย
อ๋อโอเค
อ๋อค่ะ
มันจะมีอีกสาขาหรือเปล่าที่อยู่นนทบุรีใช่ใช่อ๋อ โอ้ ขายดีนะพี่อันเนี้ย นี่ครับสองกระทะเลยนะครับวันนี้ เดือดๆเลย
ระวังนะลูกกระทะ
อืม นี่นะครับร้าน นี่ครับ ก็จะเป็นแต่ละรสนะครับ มีทุกรสชาตินะครับ นี่ครับก็มีให้เลือกนะครับทุกรสชาตินะครับ นี่ครับแม่ค้า <laughs> ใช่ไหมพี่มันฝรั่งทอดแผ่นใหญ่เนาะใช่ ใช่ใช่
แผ่นใหญ่มันจะมีเนื้อ
ใช่มันจะได้เนื้อได้น้ำหน่อย
แล้วเดี๋ยวหนูก็ช้อน
ขายไงครับพี่เนี่ย
30 40
อ๋อโอเค
เลือกได้สองรสชาติ
ได้ได้
ช้อนลูกช้อนนี่
ดูดิกรอบๆเลยอุ้ยระวังน้ำมันนะลูก
นั่นแหละ กลัวน้ำมันนั่นแหละ
<laughs> ดู เนี่ยดู บอกร้านป้าร้านพี่ก็หน่อย นี่ นี่เท่าไหร่32ชุดเอา30 32ชุด
ใส่อะไรบ้างคะ
ลูก ชีสทั้งสองเลยปะ ชีสสองนี้ทั้งสองเลยครับ
ผสมได้นะคะ
เอาอย่าง
ชีสกับปาปริก้าค่ะ
ชีสกับใบก้า
ทั้งสองชุดเลยนะคะ
นะครับ
ค่ะ
เหลืองๆเลยกำลังขึ้น เนี่ย ให้ ครับครับ อร่อยเลย อืม นะครับงั้น รสชาติเข้มข้นเลยนะครับวันนี้ นะครับ ได้สองรสนะครับอืม อืม
ยังลูกเดี๋ยวนะคะ
<laughs>
คุณเหลนไม่หลานละเหลน
เยอะอยู่นะเนี่ย
อืมเยอะมากนะครับอุดหนุนได้เลยนะครับอยู่ท้ายตลาดนะครับ ล็อก35 35 36มาได้เลย35 36ครับ
แม่ค้าสวยๆเลยค่ะ
<laughs> นี่ครับ
เรียบร้อยจ้า
ขอบคุณครับ ครับพี่
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามช่องตี้ปุ้ยแฟมิลี่ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชม